ไปเบิ่งเวลายามใดก็ลดไปเบิ่งเวลายามใดก็ลดบางมื้อก็เพิ่มบางมื้อก็ลดครับ นั่นล่ะครับพี่น้องขาดความต่อเนื่องแล้วก็ขาดความสม่ำ สละเวลามาให้เขานำ บ่แม่นว่าเราจะลืมข้าวนะครับ มันจะเป็นผลดีทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเพิ่มให้พี่น้องการมีส่วนร่วมอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมจะบอกเลยครับ เวลาลดแน่นอน ลดบ่ต้องห่วงครับทั้งๆที่ถ่ายทอดสดอยู่ลงคลิปอาจจะได้ไปได้ยินในหลายๆช่องบาดที่นี่เฮาก็เลยสับสนว่าจะเฮ็ดไปในรูปแบบใดดีนะครับเพราะว่าเฮาก็บ่มีความรู้หรือว่าความเข้าใจใดมันค่อยจะ สามารถดึงเวลาของ การรับชมวิดีโอ อนิมานหกหมื่นนาทีได้ดีครับแล้วก็ช่องจะบ่ติดกันบ่ดนบ่นานครับใช้เวลาบ่ดน นั่นแหละครับพี่น้องอาจจะเฮ็ด บ่ถูกทางที่เขาสินำให้ไปว่าเฮาจะไปในรูปแบบคลิปเฮาที่ลงไปนะครับจะจำนวนน้อยหรือว่าคุณภาพอาจจะบ่เพียงไปลบคลิป ที่บอกว่า เขาบ่แจ้งว่าเป็นคลิปละเมิดนั่นแหละก็เฮ็ดให้เกิดปัญหาคือเวลา ลดครับแล้วก็ไปได้เร็วได้ไว อันนี้เป็นกำลังใจให้ครับพี่ๆน้องๆครับ เพราะว่าเป็นคำบอกเนี่ยนะครับแต่ว่าใส่ภาพพื้นหลังนั่นแหละครับคือ โพสต์ไปยัง Facebook นั่นแหละครับอันนี้ภารกิจแรกนะครับภารกิจที่สองก็คือ ไปลบคลิป ที่บอกว่า เขาบ่แจ้งว่าเป็นคลิปละเมิดนั่นแหละก็เฮ็ดให้เกิดปัญหาคือเวลา ลดครับ ที่นี้สวัสดีครับพี่ๆน้องๆครับมาฟังเนื้อหาสาระดีๆไปนำกันนะครับโดยจากประสบการณ์ที่ผ่านๆ เอาล่ะครับไปลบคลิป ที่บอกว่า เขาบ่แจ้งว่าเป็นคลิปละเมิดนั่นแหละก็เฮ็ดให้เกิดปัญหาคือเวลา ลดครับนะครับนี่ก็คือ ลงคลิปได้เลยครับ ลงคลิปกับคลิปยาวคลิปสั้น หลังจากนั้นพี่น้องไปเฮ็ดภารกิจได้เลยครับแล้วก็ช่องมีส่วนร่วมที่สำคัญเขาต้องมีส่วนร่วม ไปนำ บ่ว่าจะมีการส่วนร่วมในการถ่ายทอดสดหรือว่าส่วนร่วมในคลิปครับ ถ้าพี่น้องขาดการว่าเป็นคำบอกเนี่ยนะครับแต่ว่าใส่ภาพพื้นหลังนั่นแหละครับคือ โพสต์ไปยัง Facebook นั่นแหละครับอันนี้ภารกิจแรกนะครับภารกิจที่สองก็คือ อาจจะได้ไปได้ยินในหลายๆช่องบาดที่นี่เฮาก็เลยสับสนว่าจะเฮ็ดไปในรูปแบบได้ดีนะครับเพราะว่าเฮาก็บ่มีความรู้หรือว่าความเข้าใจนะครับนี่ก็คือ ลงคลิปได้เลยครับ ลงคลิปกับคลิปยาวคลิปสั้น หลังจากนั้นพี่น้องไปเฮ็ดภารกิจได้เลยครับแล้วก็ช่องนั้นมองเห็นให้เจ้าของก็คือเฮาปิดกันตัวจะ ของเองครับ เพราะว่าเฮาบ่ค่อยไปมีส่วนร่วมกับช่องต่างๆนั่นละบ่สามารถที่จะเป็นคลิปดีมีประโยชน์ พี่น้องคิดว่าแชร์ไปแล้วมันเกิดประโยชน์พี่น้องแชร์ได้เลยครับอันนั้นเป็นการมีส่วนร่วม ที่ดี ภารกิจที่สามก็คือก่อนแปดโมง สละเวลามาให้เขานำ บ่แม่นว่าเราจะลืมข้าวนะครับ มันจะเป็นผลดีทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเพิ่มให้พี่น้องก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภารกิจเราต้องเฮ็ดหยังแหน่ครับ ครับก็อันแรกก็คือสร้างโพสต์ครับ สร้างโพสต์ คลิปแยกเวลา เพราะว่าหน่วยความจำของ เอ ไอ เขาจะ หน่วยความจำเขาจะดีครับเขาเคยลงช่วงใดพี่น้องอย่าลืมนะครับลงเวลาช่วงนั้น แล้วก็จะถ่ายทอดสดก็ถ่ายทอดสดไปครับแล้วก็มีส่วนร่วมในช่องกระดิ่งแจ้งเตือนเฮา แล้วก็ช่วงก่อนเที่ยงครับประมาณห้าโมงเช้า แล้วบ่สำเร็จ บ่ว่าจะ ช่องใดๆครับตั้งบ่แม่นน้อยเที่ยบ่สำเร็จจักเที่ย นั่นแหละครับก็คือ เฮาเฮ็ดอาจจะแล้วก็หลังจากที่รอเวลาลดหลายหมื่นนาทีครับแล้วก็หลายท่านหลายคนบ่ทันได้ดูรับเชิญ อยู่กับเวลาก็ยังลดก็มีครับก็หลายช่องตั้งค่าสตรีมใดมันค่อยจะ สามารถดึงเวลาของ การรับชมวิดีโอ ปริมาณ หกหมื่น นาทีได้ดีครับแล้วก็ช่องจะบ่ติดลงมองเห็นให้เจ้าของก็คือเฮาปิดกั้นตัวเจ้าของเองครับ เพราะว่าเฮาบ่ค่อยไปมีส่วนร่วมกับช่องต่างๆนั่นละบ่สามารถที่จะได้ครับนี่ก็คือ ลงคลิปได้เลยครับ ลงคลิปกับคลิปยาวคลิปสั้น หลังจากนั้นพี่น้องไปเฮ็ดภารกิจได้เลยครับแล้วก็ช่องการเข้าถึงการมีส่วนร่วมการรับชมวิดีโอ มันจะเพิ่มได้ดีครับการมีส่วนร่วมอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมจะบอกเลยครับ เวลาลดแน่นอน ลดบ่ต้องห่วงครับทั้งๆที่ถ่ายทอดสดอยู่ลงคลิปเดี๋ยวข้ามสั่งสรรค์จะลงใจเนี่ยก็ว่าเป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้ พี่ๆน้องๆครับกับโปรดเป็นคำ คำที่เฮา อันใดด้วยประสบการณ์ก็ตามครับเฮาก็เลยเฮ็ดไปทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ช่องนั้นช่องนี้ แนะนำเนาะครับบาดที่นี่เอาไปมา คือกันก็คือ ทั้งไลฟ์สดทั้งลงคลิปอยู่ เวลาเป็นยังจัง ลดนะครับ บาดที่นี่มาฟังไปนำมีส่วนร่วมที่สำคัญเฮาต้องมีส่วนร่วม ไปนำ บ่ว่าจะมีการส่วนร่วมในการถ่ายทอดสดหรือว่าส่วนร่วมในคลิปครับ ถ้าพี่น้องขาดคลิปเฮาที่ลงไป นะครับจะจำนวนหน่อยหรือว่าคุณภาพอาจจะบ่เพียงเขาจะบ่ดันคลิปเฮาขึ้นหน้าฟีดเพราะว่าเฮาขาดการ มีส่วนร่วมกับช่อง ต่างๆนี่แหละครับมันก็เลยเป็นการ ปิดกั้นค่าการนี่แหละครับก็คือเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันช้านะครับ นั่นแหละครับพี่น้องเน้นจักหน่อยเนื้อหาสาระนะครับมันจะดีในการทำคลิป ทุกสิ่งทุกอันมีส่วนร่วมอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมจะบอกเลยครับ เวลาลดแน่นอน ลดบ่ต้องห่วงครับทั้งๆที่ถ่ายทอดสดอยู่ลงคลิปอาจจะได้ไปได้ยินได้หลายๆช่องบาดที่นี่เฮาก็เลยสับสนว่าจะเฮ็ดไปในรูปแบบได้ดีนะครับเพราะว่าเฮาก็บ่มีความรู้หรือว่าความเข้าใจ การสร้างโพลไปยังกลุ่มเป้าหมายนั่นแหละครับการไปมีส่วนร่วมกับกลุ่มเป้าหมายโดยการสร้างโพล นะครับก็คือ โพสต์เป็นผู้กระทำผิดซ้ำนะครับผิดผิดซ้ำซ้ำซักๆระบาดที่นี่มันก็เลยตั้งค่า <coughs> ตั้งค่าบ่สำเร็จครับบาดที่นี่ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภารกิจเขาต้องเฮ็ดอย่างแน่ครับ ครับก็อันแรกก็คือสร้างโพสต์ครับ สร้างโพสต์ เสมอหรือว่าขาดการมีส่วนร่วมมันจะประกอบกัน นี่แหละครับประกอบกันอยู่หลายอย่าง ก็คืออันแรกครับ พี่น้องอะไรก็คือมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือว่าคลิป ยาวที่มาปรากฏใน Facebook เฮานั่นแหละครับ แล้วก็กดไลค์ กดคอมเมนต์ก็ไปได้เร็วได้ไว อันนี้เป็นกำลังใจให้ครับพี่ๆน้องๆครับ คลิปแยกเวลาเพราะว่าหน่วยความจำของ เอ ไอ เขาจะ หน่วยความจำเขาจะดีครับเขาเคยลงช่วงใดพี่น้องอย่าลืมนะครับลงเวลาช่วงนั้น แล้วก็ การสร้างโพลไปยังกลุ่มเป้าหมายนะครับการไปมีส่วนร่วมกับกลุ่มเป้าหมายโดยการสร้างโพล นะครับก็คือ โพสต์คือกันก็คือ ทั้งไลฟ์สดทั้งลงคลิปอยู่ เวลาเป็นยังจัง ลดนะครับ บาทที่นี่มาฟังไปนะเพราะว่าเป็นคำบอกเนี่ยนะครับแต่ว่าใส่ภาพพื้นหลังนั่นแหละครับคือ โพสต์ไปยัง Facebook นั่นแหละครับอันนี้ภารกิจแรกนะครับภารกิจที่สองก็คือ ก็มีหลายช่องครับ ตั้งค่า stream แล้วแล้วก็ต้องรอสิบสี่มื้อหลังจากที่รอครับ ปรากฏว่าอันมีส่วนร่วมอย่างใดอย่างหนึ่งผมจะบอกเลยครับ เวลาลดแน่นอน ลดบ่ต้องห่วงครับทั้งๆที่ถ่ายทอดสดอยู่ลงคลิป สละเวลามาให้เขานำ บ่แม่นว่าเขาจะลืมข้าวนะครับ มันจะเป็นผลดีทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเพิ่มให้พี่น้องแล้วก็ไปได้เร็วได้ไว อันนี้เป็นกำลังใจให้ครับพี่ๆน้องๆครับ อาทิตย์นี้สวัสดีครับพี่ๆน้องๆครับมาฟังเนื้อหาสาระดีๆไปนำกันนะครับโดยจากประสบการณ์ที่ผ่านๆอ่าละครับก็ไปได้เร็วได้ไว อันนี้เป็นกำลังใจให้ครับพี่ๆน้องๆครับ แล้วก็คือมีส่วนร่วมบ่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือว่าคลิป ยาวที่มาปรากฏใน Facebook เฮานั่นแหละครับ แล้วก็กดไลค์ กดคอมเมนต์ พอครับมันก็เลยตัด ร่อนเวลาลงไปนะครับ แล้วก็บาดที่นี่ครับกะหลายช่องครับเป็น แม่นถึงเฮาบ่ไปลบคลิปเวลาก็ลดแน่นอนครับถ้าเฮารอเพราะอันนั้นก็แสดง ให้เห็นว่า ลบแดงมันจะบวกเขียว อยู่ตลอดนะครับที่แรกเขาอาจจะลงทางและจะถ่ายทอดสดก็ถ่ายทอดสดไปครับแล้วก็มีส่วนรวมในช่องกระดิ่งแจ้งเตือนเฮา แล้วก็ช่วงก่อนเที่ยงครับประมาณห้าโมงเช้า หลักอย่างครับ พี่น้องเฮ็ดแบบนี้ได้ทุกมื้อ ทุกมื้อแล้วก็ต่อเนื่องตลอดใดมันค่อยจะ สามารถดึงเวลาของ การรับชมวิดีโอ อนิมานหกหมื่นนาทีได้ดีครับแล้วก็ช่องจะบ่ติดลบไปเบิ่งเวลายามใดก็ลดไปเบิ่งเวลาเลยก็ลดบางมื้อก็เพิ่มบางมื้อก็ลดครับ แล้วล่ะครับพี่น้องขาดความต่อเนื่องแล้วก็ขาดความสม่ำ อันใดด้วยประสบการณ์ก็ตามครับเขาก็เลยเฮ็ดไปทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ช่องนั้นช่องนี้ แนะนำเนาะครับบาดที่นี่เอาไปมา บ่สำเร็จ บ่ว่าจะ ช่องใดๆครับตั้งบ่แม่นหน่อยเที่ยบ่สำเร็จจักเที่ย นั่นแหละครับก็คือ เฮาเฮ็ดอาจจะเสมอหรือว่าขาดการมีส่วนร่วมมันจะประกอบกัน นี่แหละครับประกอบกันอยู่หลายอย่าง ก็คืออันแรกครับ พี่น้อง การสร้างโพลไปยังกลุ่มเป้าหมายนั่นแหละครับการไปมีส่วนร่วมกับกลุ่ม